สวัสดีครับ คิดถึงพรรคเพื่อไทยให้ไหววูบ ทุกสิ่งสรรเกงตกวูบจนสิ้นสี การจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ ไม่เห็นแววว่าจะมีใครเดินเคียง เห็นเหนื่อยยากตรากตรำหน้าดำเครียด เขายัดเยียดงานหนักยากแก้ไข รู้ว่าเสี่ยงก็ยินยอมพร้อมเสี่ยงภัย ส่วนเหตุผลคือความในใครจะรู้ เสียสละมุ่งสรรสร้างเพื่อหวังผล หรือจะไล่ไม่จำนนอ้างทนสู้ ทุกสิ่งอย่างต่างเหตุผลทุกคนรู้ ทำร้ายมิตรก่อศัตรูดูร่องรอย ระยะสั้นมันผูกกรรมไว้ให้แก้ นานๆไปก็อาจแย่จนท้อถอย ความฉลาด ความมั่นคงของพรรคคงลดน้อย และผลพลอยแห่งศรัทธาน่าห่วงใย ยามขาขึ้นทำอะไรใครก็รัก ยามขาลงก็กระอักยากแก้ไข ยังโชคดีเพราะที่นี่ประเทศไทย อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ก็สายเบา พรรคการเมืองทุกพรรคล้วนหนักจิต ต้องประมวลความคิดให้ตรงเป้า ต้องยืดหยุ่นยินยอมพร้อมเขาเรา ไม่งี่เง่ามัวเมาเฝ้าหลงตน มีบางพรรคค่อยๆลดหมดสส ถูกถอนรากถอนกอรอวันล่ม เหมือนเศษซากเรือเก่าเขาไม่ชม เขาลืมแม้ความเฉียบคมและศรัทธา ครูเล็ก ลำปาง วารกรออนไลน์